สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับสาวสองพยากรณ์ วันนี้เราจะมาดูพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 2566 กันค่ะ
ค่ะภาคเหนือนะคะ อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่ง ส่วนมากนะคะ ตกทางตอนบนของภาคค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16-21 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-35 องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 7-13 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะคะ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะคะ มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16-20 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยนะคะอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส บริเวณภูอากาศเนี่ยนะคะ อากาศหนาวเย็นถึงอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยนะอยู่ที่ 11-15 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางค่ะ อากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-24 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกค่ะ อากาศเย็นในตอนเช้านะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-25 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ขึ้นไปเนี่ยนะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 องศา 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลเนี่ยนะคะมีคลื่นสูง 1 เมตรค่ะ โดยบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยนะคะ จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะ ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ชาวเรือเนี่ยนะคะ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะ โดย ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงานะคะ ภูเก็ต กระบี่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยนะคะอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสนะคะ และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกมีความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงถึง 1 เมตรค่ะ ต่อกันที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-26 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จบการรายงานค่ะ